นะฮะ ถ้าคลิปนี้ครบ 1,000 คนดูนะฮะ ผมจะทำ EP ต่อไปนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาวาดรูปนะฮะ ผมคิดไม่รู้ว่าจะ ไม่รู้จะทำ คลิปอะไรแล้วนะฮะผมเลยว่าจะวาดรูปนะนี่ มาเล่นกันเลย จึ๊บจึ๊บ ผมทดสอบ ที่วาด iPad นะฮะ โอเคได้อยู่ เอา6 นาทีก่อนนะฮะ เพราะว่าผม แทบไม่ได้เล่นเลยนะฮะ ครับ หน้ากากนั่นเหรอครับ ได้ โอเค อันนี้ ก็ปรับเป็นอันนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะฮะ ความโปร่งใส โอเค ได้ละ แล้วจะลบยังไงล่ะทีนี้ ผมไม่ได้เล่นนานนะฮะ ก็ ใครที่รู้นะฮะ ก็ขอโทษด้วย เดี๋ยวลบก่อนนะฮะ ลบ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  โอเค แล้วก็วาด มันซูมได้ไหมครับ มันซูมได้ไหม ผมอยากรู้ ไม่ซูมก็ได้ฮะ ชึบ โอ้โห มันใหญ่เกิน หน้ากากนะฮะ หน้ากาก ว้าว ท่านผู้ชมคิดว่าสวยไหม ชึบนะ นี่หน้ากากผมเป็นไง สวยไหม สวยใช่ไหมล่ะ รู้นะ คิดเองทั้งนั้นแหละ เนี่ยปากกา iPad ผมก็ เป็นแบบเนี้ย มันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ โอเค โอเค ก็สีเทานะฮะ ความโปร่งใส 0 โอเค เทา จึ๊บจึ๊บนี่มันไง สวยใช่ไหมล่ะ <laughs> คิดไปเอง โอเค ความโปร่งใสนี่ มันไง เนี่ยฟันหลอเลยอ้าว มาซูมเลยฮะเนี่ยโอเค ฮ่าฮ่าเป็นไง หลอนใช่ไหมล่ะ เพอเจอ ว้าว พอวาดฟันนี่มันดูแปลกๆนะคะท่านผู้ชม มันดูไม่เหมือนหน้ากากนะ มา แล้วก็ความโปร่งใส ไปประมาณนี้เลย โอเค ท่านผู้ชมคิดว่าสวยไหม ก็ต้องสวยสิฮะไม่สวยได้ไงล่ะ ถ้าไม่สวยนี่ก็ไม่ใช่ผมหรอกนะฮะ โอเคไม่ใช่ผมจริงด้วยล้อเล่น ผมแน่เลยฮะ คุณคิดว่าเป็นไงฮะ ก็พอได้ใช่ไหมล่ะ ก็ได้นะ ผมแบบสีชาเขียวอ่ะสีชาเขียวหน่อยๆอ่ะ โอเค สองสี ทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ย จุดที่ไฟลุกเหรอฮะ โอ๊ย เร็ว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  ผมชอบกินชาเขียวนะ ผมเลยเอาเป็นสีเขียว มันซูมไม่ได้ฮะ โอเค เติม เขาบอกไปแล้วนะฮะถ้าคลิปนี้ ครบ 1,000 คนดูนะฮะ ผมจะทำรอบ2นะฮะเอ้ย EP 2นะฮะ โอ้ย น่ารักอยู่นะเอาไป2น่ารักอยู่ น่ารักอยู่นะคะ สองเลย โอ้น่ากลัว ไปห้านะฮะโอ้น่ากลัวน่ากลัว ว้าวน่ากลัวมากครับพี่ แต่มันก็น่ากลัวเท่าไหร่นะครับ เฮ้ย สวยสวยมากสวยมาก นี่ฮะของผมเองเป็นไง ฟันเหยินเชียว สุดยอดนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย ฮอนเนต เฮ้ยฮอนเนตอ่ะมาไงวะเนี่ย โอ้ผมไม่ติดอันดับเลยอ่ะ ผมอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย ผมอยู่ที่โอ้สี่อย่างแล้วก็ไม่โหลเหมือนไอ้เชียเนี่ยนะ ว้าว โอ้โห สปีดดรอนะฮะ จีจี โอ้โห เขาทำไมตึงจังเลยอ่ะ เขาเป็น beginner นั่นน่ะ เขาเพิ่งเริ่มเล่นเหมือนผมเลย แต่เขาทำไมวาดสวยจังเลยเอ๊ะ อะไรอ่ะ เห็นดำๆเหมือนผมไหมเมื่อกี้เห็นไหม อะไรอ่ะอนิเมะ ยังไงดีฮะ ชึบ ผมจะเริ่มวาดตรงผมก่อนเลยนะฮะ อนิเมะเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะวาดยังไงดีนะฮะ ผมได้วาดผม แล้วก็น่าจะวาดตรงหน้าตานะฮะ ก็น่าจะพอได้อยู่แหละมั้งครับท่านผู้ชม เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย สวย ดูแหละ มั้ง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ สีเนื้อ ผมหาสีเนื้ออยู่นะฮะ สีเนื้อนี่หายังไงครับ อันนี้ได้หรือเปล่าครับ สีเนื้อ ผมก็หล่อเท่เหมือนกันนะเนี่ย เดียวไปเองนะฮะโอเค ก็เท่เหมือนกันนะ ว้าว ความโปร่งใสมันเยอะเกิน เมื่อกี้ ความโปร่งใสโคตรเยอะ ประมาณนี้โอเค ก็โปร่งใส ประมาณนี้นะ โอ้โห ผมต้องลดก่อนนะฮะ โอเค ได้อยู่นะฮะ โอเคนะฮะ ตรงตาผมเนี่ยก็จะเป็นแบบ หน้าเศร้าๆนะฮะ โอเค เนี่ยเป็นไง โคตรตึงอ่ะ ผมเนี่ยไม่ได้นอนนะคะเนี่ย เห็นไหมหน้าตาผมแบบไม่ได้นอน สงสัย นะฮะ ก็เป็นไงสวยไหม ก็น่าจะสวยแหละเอ้ย เวลา โอเค เฮ้ย เออ <laughs> ว้าว ก็ คืออะไรฮะเนี่ย คืออะไรฮะ เป็นเส้นตรงเชียร์ อะไรครับเนี่ย ใครฮะ ผมไม่รู้จัก เอาหนึ่งไปก่อนนะฮะ เนี่ยเป็นไง ผมเองนะเนี่ย ก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ยนะ <laughs> ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ แต่ว่า เฮ้ย ครั้งนี้ผมมีโอกาสได้อันดับหนึ่งว่ะ คืออะไรฮะ ผมรู้จัก ผมไม่เข้าใจด้วยซ้ำ JKKJV R อะไรเป็น ฮะ เอ้า ทำไมผมไม่ได้อันดับหนึ่งอ่ะ โอ้โห มันอนิเมะตรงไหนฮะเนี่ย หืม ถามหน่อยฮะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ก็ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ